สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอรเรื่องไอฝานเป็นไข้ตอนยามน้อยข้าพเจ้าเคยฟังนิทานเรื่องไอฝานเป็นไข้ซึ่งแมนอาเป็นคนเล่าสูฟังเพิ่นเสียชีวิตได้2่องเดือนแล้วข้าพเจ้าข้อฟังนิทานเรื่องนี้เพื่อระลนึกทึ่ง อาทีเส้นอะไรหักรหลละเอียดจะเป็นเด้เรื่องนั้นสืนทานรับฟังพร้อมกันเลยแต่กี้แต่ก่อนยังมีฝานตัวหนึ่งป่วยเป็นไข้ามาได้สามเดือนเมื่อดีขึ้นมาก็คิดยากกินส้มเอาเทเอาว่าแต่ยนอย่างอิดเมยจึงไปซอกกินส้มบดายไอฝานไดแต่ห้องยากกินส้มเดยอยากกินส้มเดยอยู่บบแล้วบเสา อายนกเขาอยู่กเกิดหลักไลหู้ทั้งยากหายจึงห้าวิธีเห็นเธอไอฟานพอคิดได้ก็บินไปห้าไอฟานแล้วท่ามบ่าแมนเจ้าหองเจ้าขางย่งจนหมดมือหมดเว้นขันว่ายากส้มก็ไปซอกกินท่าแม่มีแต่หองอยู่ปัดได้สิอิมขันยากแท้ให้าเสาหองซาค่อยจะซวย เจ้าท่าค่อยอยู่นี่เดอ้อค่อยจะบินไปซอกเมื่อเห็นหก้กจิหองขึ้นแล้วให้เจ้าเลนไปห้าดเวาแล้วหนกเขาก็บินไปบบพอขาวหนกเขาก็หองขึ้นว่า,า,วเ,า,กวาเก็บกอกเก็บกอกไอฝานได้ยินก็ฟ้าวเลนไปห้าพอเห่นฝานมาฮอดหนกเขาก็เปลี่ยนเสียงหองว่า,หอ,ห,าหอกสุกหอกปักหอกซักหอกแทง อก,อ,กกอกสุกหอกปักหอกซักหอกแทงตังซ้องซ้ำหูดฝานได้ยินดังนั้นจึงคิดว่าตนทึกนกเขารอมาให้คนเอาหอกปักหอกแทงคิดพอแนวนั้นก็หอบนี่ยางไววาหวาบหฮทีไอฝานปบายไปไปตามไปไปเทิงไฮบนหนึ่งจึงแลนคองเอาเขือมักโตนเขือคาด มักตนกิ้งทับกบมังงามังงาลนเึกตาไกป่ปาไกป่ปาเคียห่างหมดลิ้นหมดลิ้นปีนตอดไส้บื่องูเขี้ยวงูเกี้ยวขอกระหอกกระหอกกัดควันมักตูมมักตูมลนเสาร์ไอหงโหนไปต่ำเสอ้ไอหงหายไอหงหายตื่นจน ไข่สร้างปีกกระบเสาข่าวเมื่อเสาหอมแฮมก,ก็ลุกขึ้นมาซืบอเท้าเบิงเลืองลาวข้องมักตูมไอหงหายกับไอฮงโหดได้ไปฟองหองความข้องมักตุม่มต่อพญาแท่นพญาแท่นได้เฮกมักตุม่มให้ไปซองหน้าเพื่อเว้าความกัน เมื่อมักตุ่มทึกตูห้าวาเป็นผู้ก่อเรื่องมักตุ่มก็ปฏิเสธพร้อมทังอ้างวากระหอกกัดเขือข้องตนจากนั้นทนายความก็เฮกกระหอกมาซืบส่วนไฟกระหอกกับอ้างวาย้อนงูมาเกี่ยวคอจนตาเลือกตาแมนบ้าดจิตตายมาทันหัดทันกัดยังกกัดไปเลยและ หางบง่ฮู้ว่าต้นกัดถือควานมักตุ่มซ้ําเมือ่อฮู้เช่นนั้นพญาแทานก็เอินอายงูมาอายก็ายงานคดีตามเรื่องว่าย้อนหมดมักกัดแหนซ้บือตนมันแสบจิวๆเข้ามาก็เทื่อฮะเทื่อหามอยากให้หมดลูดออกบาดแล้วล้วนไปเกี่ยวถึกคอก็ฮอกยามเด้อกบูเมือ่อซ้ํา าา่ายພະຍາແທນກໍຮຽກຫມົດລີນມາອ້າຍຫມົດລີນໄດ້ອ້າງວ່າຍ້ອນໄກ່ເຄຍຫັງເມື່ອຮຽກໄກ່ມາໄກ່ກໍຖິ້ມໂທດໃສ່ຫມາກງາວ່າເປັນຜູ້ລົນເຂົຕາພະຍາແທນໄດ້ືບແບບນີຈົນເຖິງອາຍນົກເຂົາພະຍາທນຈຶຮຽກນົກເຂົ້າມາສືບສ່ວນືືກ ห้องฟ้องเรื่องที่เป็นหมาอายนกเขาก็บมีบอลตูห้าทั้งได้หับความว่าตนได้เหตหายเสอ้ายฝานยังมีเจตนาเท้จ้างนั้นพญาเท่นได้ให้พวกที่เกี่ยวข้องเรื่องราวทั้งมดนับแต่อายฝานจนเท่งอายหงหววยพร้อมกันตัดสิ้นลงโทษนกเขาย้อนเหตุการดังนี้แมนเหตุการ์กการหาย สร้างความกระทบกระเทือนอย่างต่อเนื่องให้เกฟุ่งสัตว์ดังนั้นโทษกมข้องนกเขาจึงถือ่ว่าเป็นโทษนักฉะนั้นการทำโทษจึงกำหนดร้งยางด้วยกันอันที่หนึ่งเอาขี้มิ้นมาตำโพต่าทางซ้องเบืองข้องนกเขาอันทีส่สองบิดหัวนกเขาให้ปินไปมาได้หอบหนึ่ง อันที่สามบังคับให้หนกเขาหับเอากันหองตามเสี่ยงเก็บกอกเก็บกอ,หอกห,อก,กหอกสุกหอกปักหอกสักหอกแทงนั้นให้เป็นเสี่ยงหองประจำตัวตลอดไปนับเตทึกทำโทษหมาหนกเขาก็ตาเรื่องทางโซ่งเบื้องจนเทิ่งถุกวันนี้ดังนั้นนกเข้า จึงอยู่แบบบบมีเพื่อนฟุง้งทาถีซี่หน้ายาเด้อโกโซกเศร้าอยู่ตลอดเวลาผ่านไปนั้นทานได้หับฟังนิทานเลืองอายฝานเป็นไข้ข้อขอบใจข้อมูลจากภาควิชาภาซาและวัฒนธรรมเหลาคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยายลัายแห่งศาตร ในคลิปต่อๆไปพวกเขาจะมานำเสนอวันนักคดีล่าประเภทอื่นๆสู่ท่านฟังอีกว่งว่าท่านจะติดตามหับฟังํำกันเนาะข้อขอบเจอทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อเด้อท่านจึงจะได้หับความหู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำแล้วพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี